สวัสดีครับ พบกับ Infinix Zero 5G 2023 จากทาง Infinix นะครับรุ่นนี้อัปเกรดพอสมควรในเรื่องของสเปคนะครับใช้ชิปประมวลผล Dimensity 1080 5G จากทาง MediaTek นะครับแล้วก็อัพความจุให้ถึง 256 กิกนะครับก็เรียกว่าเยอะจริงๆ ในกล่องมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกก็คือตัวเครื่องที่ใส่ซองสีดำมาให้แบบนี้นะครับก็จะเหมือนกับ Infinix Zero 20 ที่เคยรีวิวไปมีเคส TPU แถมมาให้เหมือนเดิมรวมถึงติดฟิล์มกันรอยมาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีwall charge สาย 13 วัตต์ซึ่งก็รองรับชาร์จเร็วรวมถึงสาย USB Type C to A นะครับก็ปกติ บอดี้ตัวจริงขนาดไม่ต่างจาก Infinix Zero 5G รุ่นต้นปีมากนักนะครับเนื่องจากขนาดหน้าจอเท่ากันพอร์ตเชื่อมต่อมีครบทั้ง Type C หูฟัง 3.5 ลำโพงตัวเดียวแล้วก็สแกนนิ้วบนปุ่ม power นั่นเอง ถาดซิมเป็นแบบ triple slot นะครับใส่ได้ 2 ซิมบวก micro SD ด้วย ส่วนฝาหลังมีให้เลือกถึง 3 สีก็คือสีขาว สีดำ และก็สีส้มนะครับ โดยสีส้มเนี่ยจะเป็นสีพิเศษที่ลวดลายจะคล้ายกับหนังเทียมนะครับ มาดูหน้าจอครับ หน้าจอเนี่ยใช้ตัวเดียวกับ Infinix Hot 20s รวมถึง Zero 5G ตัวแรกนะครับ ขนาด 6.78 นิ้วความละเอียด Full HD Plus รองรับการแสดงผลสูงสุดที่ 120 Hz นะครับ ก็ถือว่า smooth smooth และก็ smooth มากนะครับ สามารถดูคลิปอะไรต่างๆ ได้แบบเต็มจอเต็มตาแบบนี้นะครับ แล้วก็เจาะรูกล้องหน้า 16 ล้านพิกเซล ซึ่งข้อดีก็คือมันไม่ได้เกะกะอะไรมากนักนะครับ แล้วก็สามารถถ่ายเซลฟี่ได้ค่อนข้างลงตัวด้วย สำหรับซอฟต์แวร์มากับ Android 12 ครอบด้วย XOS 12 เวอร์ชันล่าสุดก็จะเหมือนกับ Infinix Zero 20 ที่เคยรีวิวไปนะครับ ก็มีแอปพลิเคชันติดเครื่องมาค่อนข้างเยอะรวมถึงลงผ่าน Play Store ได้ มี Boom Play ที่เป็นแอปสตรีมมิ่งเพลงนะครับ แล้วก็เป็นเพลงต่างประเทศทั้งหมด คือของไทยเขายังไม่ได้ใส่มาให้นะครับ แต่ก็สามารถฟังได้ฟรี ดาวน์โหลดได้ฟรีด้วยนะครับ แล้วก็มี Utility อย่าง Phone Master ที่เอาไว้ตรวจสอบตัวเครื่องได้นะครับ มี Phone Diagnostic รวมถึงแอปพลิเคชันเสริมต่างๆนะครับ คือเยอะมากนะ พวก Utility หรือ Tools ต่างๆนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ Auto Start นะครับ ที่เอาไว้ตั้งค่าได้ว่าฉันจะเปิดแอปขึ้นมาเท่าไหร่ตอนเปิดเครื่องนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ Block นะครับ หรือ Harassment Filter ที่เอาไว้กรองพวก Spam ต่างๆ เรื่องการเชื่อมต่อบอกเลยว่าครบครับ รองรับ 5G ทั้ง 2 ซิมทุกเครือข่าย AIS True dtac ใช้งานได้หมดนะครับ รองรับ Wi-Fi Calling รวมถึงใช้งาน NFC นะครับ ซึ่งใครที่ตามข่าวก็จะรู้ว่าสามารถใช้งาน Google Pay ได้แล้วนะครับ ดังนั้น Infinix รุ่นนี้สามารถใช้งาน Google Pay แตะจ่ายได้เช่นกัน สามารถ Customize พวกธีม Wallpaper ไอคอนต่างๆ ได้ผ่านเมนูนะครับ แล้วก็สามารถโหลดเพิ่มจาก X Team ที่มีคอนเทนต์ต่างๆ ให้เลือกเยอะ แล้วก็ส่วนใหญ่ฟรีด้วยนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการเปิดหน้าจอ 2 แอปนะครับ สามารถเปิดได้ทั้งแบ่งครึ่งจอแบบนี้นะครับ ก็สะดวกดีหรือเป็นแบบ Pop up นะครับ ก็เป็นแบบ Pop up ข้างบนแบบนี้นะ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าสะดวกใช้งานแบบไหนนั่นเอง มาต่อกับกล้องครับ กล้องเนี่ยเขาใส่มาที่ 50 ล้านพิกเซล ไม่มี Ultra Wide ไม่มี Tele Zoom นะครับ ก็จะเหมือนกับ Infinix Hot 20S นั่นเอง ซึ่งโหมดต่างๆ ก็มีค่อนข้างเยอะครับ อย่าง Super Night Sky Shot ที่เปลี่ยนท้องฟ้าเป็นแบบอย่างอื่นได้ คุณภาพรูปถ่ายก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับ คือด้วย process ที่ค่อนข้างโอเคอยู่ก็ผลลัพธ์ออกมาผมว่าค่อนข้างโอเคนะครับ อันนี้ผมลองถ่ายคร่าวๆ ยังไม่ได้ถ่ายละเอียดมาก เดี๋ยวผมจะแยกกระทู้ออกมานะครับ ก็ถ่ายทั่วไปโอเคครับ ภาพอาหารภาพวิวนะครับ สีสันออกมาก็น่ากินใช้ได้ครับ แล้วก็มี macro ที่สามารถถ่ายได้ใกล้สุดที่ 4 เซนติเมตร มาต่อกันกับเกมครับ ซึ่งเกมเนี่ยเขาจะมี X Arena นะครับ เอาไว้ตั้งค่าพวกเกมต่างๆนะครับ รวมถึง Optimize การจัดการทรัพยากรระบบต่างๆนะครับ ซึ่งสามารถเปิดแอปพลิเคชันที่แบบ Pop up แบบนี้ได้ด้วยนะครับ ก็เอาไว้เปิดแบบดูนู่นดูนี่นะครับ ระหว่างเล่นเกมอยู่ ซึ่งเกม AAA อย่าง Black Desert ก็สามารถเล่นได้ตามปกตินะครับ ลื่นแล้วก็ปรับแบบ High ได้ด้วยนะครับ ก็คือภาพสวยๆเนี่ยสามารถเสพได้บน Infinix Zero 5G 2023 เลย โดยรุ่นนี้มากับชิป Dimensity 1080 5G นะครับ คะแนน AnTuTu อยู่ที่ 490,000 ซึ่งก็เทียบเท่ากับ Snapdragon 778G Plus หรือ 782 นะครับ คะแนนจะอยู่ในประมาณ range นี้แหละครับ 490,000 500,000 อะไรอย่างนี้ แล้วก็มากับแรม 8 ความจุ 256 นะครับ ใช้มาตรฐาน UFS 2.2 ซึ่งก็เป็นมาตรฐานราคาที่โอเคทีเดียว รองรับ GPS ครับ แล้วก็นำทางต่างๆ รวมถึงวิ่ง Delivery ได้เช่นกัน ภาพรวมก็ประมาณนี้ครับกับ Infinix Zero 5G 2023 นะครับ แน่นอนว่ายังคงเป็นมือถือ 5G คุ้มที่สุดในงบไม่ถึง 10,000 บาท ได้อะไรบ้าง ได้จอ 120 Hz ได้ชิป Dimensity 1080 5G ซึ่งส่วนใหญ่มันจะอยู่ในราคาที่ประมาณหมื่นกว่าหมดเลยนะครับ แต่ Infinix เอามาใส่ในราคาไม่ถึงหมื่น ส่วนกล้องเนี่ยก็ถูกลดสเปคไปบ้างนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสมาก เพราะว่าถ่ายออกมาก็ถือว่าโอเคอยู่ ซึ่งนอกนั้นเนี่ยก็จะมีเรื่องของชาร์จเร็วเนาะ มี USB Type C ความจุจัดเต็ม 256 กิก แล้วก็รองรับ Google Pay ด้วยอันนี้ก็น่าสนใจครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ 8,299 บาทสำหรับช่วง Early Bird นะครับ วางขายแล้ววันนี้ผ่าน Lazada ช่องทางเดียวก็เข้าไปซื้อกันได้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเท่านี้ครับ